ไงทุกคน ผมเชื่อว่าทุกคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แน่นอน ซื้อหุ้นปุ๊บ แล้วมันก็ลงปั๊บ กลายเป็นขาดทุนเฉยเลย หรือที่เราเรียกกันว่าติดดอยนั่นแหละ ถ้าติดตัวเดียวมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าหลายตัวมันก็แดงหน่อยอะนะ เพราะงั้นในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาคุยว่า ถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราควรจะทำไง ไปเริ่มกันเลย อย่างแรกที่อยากจะแนะนำก็คือให้ตั้งสติก่อน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไร ไม่ว่าคุณกำลังจะซื้อหรือว่ากำลังจะขาย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อารมณ์ของเราค่อนข้างที่จะแปรปรวน อาจจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้ อยากให้ลองถอยออกมามองภาพรวมใหญ่ก่อน ให้ดูว่าเรากำลังจะเจอกับปัญหาระยะสั้น หรือว่าปัญหาระยะยาว ถ้าเราเจอปัญหาระยะสั้น หุ้นตกเพราะข่าว แต่ว่าพื้นฐานของธุรกิจมันยังดีอยู่ ก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีในการซื้อของที่มันถูกลง แต่ถ้าเป็นปัญหาระยะยาว ธุรกิจมันเริ่มมีรายได้ลดลง หรือว่ามีข่าวที่เป็นผลกระทบหนักๆ อันนี้ก็ต้องย้อนกลับมาสำรวจตัวเองใหม่ ให้ย้อนกลับมาดูว่าเป้าหมายการลงทุนของเราเนี่ยมันเป็นระยะสั้นหรือว่าระยะยาว แล้วก็เหตุผลที่เราซื้อหุ้นตัวนี้เราซื้อมันเพราะอะไร และที่สำคัญเลย เรายังมั่นใจในบริษัทนี้อยู่ไหม เรายังมองเห็นโอกาสการเติบโตของธุรกิจนี้อยู่ไหม ถ้าเราตอบคำถามพวกนี้ได้แล้วเป้าหมายของเรายังชัดเจนอยู่ เรายังเชื่อว่าธุรกิจไปได้ต่อ มองว่ามันยังมีโอกาสที่จะเติบโตอยู่ มันก็อาจจะเป็นเวลาที่ดีในการถัวเฉลี่ยต้นทุน ซื้อของที่ดีในราคาถูก คิดว่าเป็นช่วงที่ของลดราคาก็ได้นะ เปลี่ยนความคิดที่ว่าหุ้นมันกำลังร่วง 30% เป็นของมันกำลังลดราคา 30% ดูสิ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าธุรกิจมันเริ่มไม่ไหว มันมีปัญหาที่เป็นผลกระทบในระยะยาว แล้วมันก็อาจจะแก้ได้ยาก เราอาจจะต้องยอมขายแล้วก็นำเงินไปลงในทรัพย์สิน หรือว่าธุรกิจที่มันดีกว่านี้ ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การกระจายความเสี่ยง ซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้เราติดดอยน้อยลง ขอยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ หลังจากที่ CEO ของ NVIDIA ได้ออกมาบอกว่าเทคโนโลยีควอนตัมเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาถึง 20 ปี ถ้าจะให้ใช้งานได้แบบจริงจัง ซึ่งมันก็เป็นเวลาที่นานมาก ก็เลยทำให้นักลงทุนหลายคนกังวล แล้วก็พากันเทขาย พวกหุ้นกลุ่มนี้มันก็เลยร่วงลงไป 49% สำหรับใครที่ถือหุ้นควอนตัมอยู่ก็พอร์ตก็จะแดงๆหน่อยนะช่วงนี้ เราจะเห็นได้ว่าการที่เราซื้อในอุตสาหกรรมเดียวกันมากเกินไปเนี่ย เวลามันร่วงมันก็ร่วงยกแผงเลย เพราะงั้นเราก็ต้องกระจายลงทุนในหลายอุตสาหกรรม อย่างเช่นพวกเทคโนโลยี healthcare หรือว่าพลังงาน ถ้าหุ้นกลุ่มควอนตัมร่วงก็ยังมีกลุ่มอื่นที่สามารถพยุงพอร์ตเราได้ มันทำให้พอร์ตของเรามีความทนต่อสภาวะตลาดมากขึ้น หรือเราอาจจะลงในทรัพย์สินอื่นอย่างกองทุนหรือว่าทองก็ได้ โอ้แต่ก็ต้องขอเตือนหน่อยนะ เพราะว่าการจะซื้อกองทุนเนี่ยก็ต้องดูก่อนนะ เพราะว่าบางกองทุนเนี่ยมันก็ลงทุนในบริษัทเดียวกัน มันทำให้เวลาหุ้นร่วง มันก็ลงพร้อมกันอยู่ดี โอเค สรุปแล้วเวลาที่ลงทุนแล้วขาดทุนเนี่ย ให้ตั้งสติก่อน ถอยออกมามองภาพรวมว่ามันเป็นปัญหาระยะสั้น หรือว่าเป็นปัญหาระยะยาว ดูว่าตอนนี้เรายังคิดยังไง เรายังมั่นใจกับหุ้นตัวนั้นอยู่หรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญก็คือการกระจายความเสี่ยง เราไม่ควรซื้อในอุตสาหกรรมเดียวมากเกินไป เราอาจจะแบ่งเงินไปลงในทรัพย์สินอื่นก่อนก็ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้า บาย